CB-SMS เครื่องมือเตือนภัยประสิทธิภาพสูงมาก หลายประเทศมี เหตุใดประเทศไทยไม่มี
อำเภอสุไหงโกลกถูกน้ำท่วมด้วย ชาวบ้านต้องนำรถทุกชนิดมาจอดไว้ในที่สูงครับ ตรงทางเข้าหมู่บ้านเพื่อป้องกันความเสียหาย
และนอก
น้ำป่าที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรเมื่อคืนนี้หนักจริงๆครับพัดเอารถที่กำลังข้ามสะพานหายไป มีป้าหลานอยู่ในรถคันนี้นะครับป้าเนี่ยช่วยได้ตั้งแต่เมื่อคืน แต่หลานตามหาตัวไม่เจอหาทั้งคืนทั้งวัน เจ้าหน้าที่ระดมกำลังและใช้เวลาในการค้นหาเด็กชายวัยสิบขวบหาต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงนะครับกระทั่งพบเสียชีวิตแล้วศพถูกกระแสน้ำพัดไปติดอยู่กับกอเศษไม้กลางลำคลองห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรครับ
สำหรับเด็กชายวัยสิบขวบคนนี้นะคะถูกน้ำป่าพัดหายไปตอนที่นั่งอยู่ในรถนาคเป็นป้าขับรถผ่านสะพานปรานนท์ถนนสายเขาล้านปลายกริมอำเภอสวีจังหวัดชุมพรในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยฝนตกหนักน้ำป่าไหลเชี่ยวตลอดทั้งคืนนะคะ
ตลอดทั้งคืนครับเจ้าหน้าที่และผู้ประสบเหตุพยายามช่วยกันค้นหาแต่ก็สามารถ
หากว่าประเทศไทยมี CB-SMS ใช้ สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประเทศไทยควรมี CB-SMS ใช้ครับ